One, two, three, come on!
Come on, come on.
แม่นยำที่สุดแล้วเนี่ย อาสาสมัครนี้จะเป็นคนคอยเฝ้าจับตามอง การนับคะแนนการรายงานผลคะแนน เพื่อให้สังคมได้สบายใจว่าอย่างน้อยเนี่ยมีตัวแทนของอาสาสมัครตัวแทนของสื่อหลายองค์กร ช่วยกันจับตามอง ผลการเลือกตั้ง ผลการนับคะแนน ฉะนั้นการมาทำงานร่วมกันคราวนี้เนี่ย ต้องการให้ประชาชน ได้รู้ผลคะแนนให้เร็วที่สุด เท่าที่จะเร็วได้ ประการสำคัญที่สองก็คืออย่างที่บอกแล้วก็คือว่า เราจะเป็นผู้คอยเฝ้ามอง watchdog หมาเฝ้าบ้าน คอยดูผลการรายงานผลคะแนน ซึ่งก็จะทำหน้าที่นี้ เราเคยทำหน้าที่นี้มาแล้วนะครับในการเลือกตั้งกทมแต่คราวนี้ มันการเลือกตั้งมันใหญ่ขึ้น วันนี้ก็ได้ความร่วมมือจากหลายสมาคม สมาคมอบจ.อบต.เทศบาลตัวแทนอสม.ตัวแทนพรรคการเมืองตัวแทนสมาคมต่างๆเข้ามาร่วมมือกัน ประการสำคัญผมคิดว่าการเลือกตั้งคราวนี้ คนให้ความสำคัญ คนให้ความสนใจมากกว่าการเลือกตั้งปี 62 เพราะการเลือกตั้งปี 62 เนี่ย คนก็พอทำใจได้นะ ว่าคสช.ครองอำนาจมา4 ปี เขาก็อยาก เป็นรัฐบาลต่อ ฉะนั้นโดยกลไกของรัฐธรรมนูญที่ ให้สวเข้ามามีส่วนเลือกตั้งนายก คนก็พอทำใจได้ว่า รัฐบาลที่จะเกิดขึ้นหลังปี 62 ต้องเป็นรัฐบาลที่สืบเชื้อต่อเนื่องมาจากคสช.แน่ แต่ว่าการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ย เป็นการเลือกตั้งที่เสมือนการล้างไพ่ใหม่ ใครจะมาเป็นรัฐบาล ถึงแม้จริงอยู่โดยกลไกเนี่ยสวยังมีความสำคัญในการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรี แต่ว่า ถ้าประชาชน ต้องการจะให้พรรคหนึ่งฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นรัฐบาล ผมเชื่อว่าสวก็ต้านไม่อยู่ ฉะนั้นพอนับคะแนนเสร็จพอลงเลือกตั้งเสร็จ สิ่งที่คนอยากรู้ ก็คือว่าผลการเลือกตั้งเป็นยังไง เพื่อจะได้มองถึงช็อตต่อไปว่าเมื่อผลการเลือกตั้งออกมาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย รัฐบาลจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ฝ่ายเก่าหรือฝ่ายใหม่ใครจะได้เป็นรัฐบาล ทั้งหมดเนี่ยครับคือสิ่งที่ผมบอกว่า ประชาชน อยากรู้ผลคะแนนให้เร็วที่สุดกกต.ก็ทำหน้าที่ของท่านไปแต่ว่าข่าวที่ออกมาตอนแรกๆเนี่ยดูเหมือนว่ากว่ากกต.จะประกาศผลการเลือกตั้งยังไม่เป็นทางการใช้เวลาหลายวัน แต่ตอนหลังพอมีเสียง ทักท้วงมากๆกกต.ก็ปรับ ว่าจะให้รายงานผล น่าจะรู้ประมาณยังไม่เป็นทางการนะคร่าวๆประมาณ 5 ทุ่ม ของวันเลือกตั้ง แต่สมาคมทีวีดิจิตอลกับพันธมิตร ที่ร่วมมือกันและมีอาสาสมัคร เกือบครบทุกหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเราบอกว่า 3 ทุ่ม เราบอกว่า 3 ทุ่ม คนควรจะรู้แล้ว เรายังบอกต่อว่าจริงๆแล้วประมาณ 2 ทุ่มเนี่ย คะแนนของปาร์ตี้ลิสต์หรือคะแนนพรรคเนี่ย น่าจะพอรู้แล้ว ทั้งหมดนี้ต้องทำงานแข่งกับเวลา บนพื้นฐานของความถูกต้องแม่นยำ แล้วก็แถมด้วยการเป็นหมาเฝ้าบ้าน เฝ้าหน่วยเลือกตั้ง ให้โปร่งใสให้ถูกต้องให้เป็นธรรม อย่าให้เกิดรายการที่เหมือนเกิดขึ้นทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งมาก็จะคือจะมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆให้เรากังวลอยู่เสมอ คราวนี้ ทุกองค์กรที่มาร่วมมือกันเราจะไปทำหน้าที่เฝ้าดูเรื่องเหล่านี้ด้วยขอบคุณนะครับ
คาดว่าจะได้ กี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับกระบวนการที่ตรวจสอบเนี่ยครับ
เรื่องของการตรวจสอบเนี่ย จริงๆเนี่ยเราเนี่ยเป็นสื่อ เรื่องของการตรวจสอบเนี่ยเป็นรายการแถมเข้ามาหน้าที่หลักของเราทำหน้าที่รายงานผลการเลือกตั้งตรงไปตรงมาถูกต้องแม่นยำแต่ว่าเรื่องของการจับตามอง ความไม่ถูกต้องความไม่ชอบมาพากลอันนั้นเป็นหน้าที่ที่เราคิดว่า ถ้าเราไม่ทำใครจะทำตัวแทนพรรคการเมืองเนี่ยเขามีอยู่แล้วแต่เราเนี่ยในฐานะองค์กรที่เราทำสื่อเราคิดว่าเรื่องนี้ ถ้าเราไม่ทำใครจะทำในการที่จะคอยตรวจสอบความถูกต้องก็เป็นหน้าที่พวกเรา
ทำไมวันนี้หน่วยงานภาครัฐถึงไม่ให้ความสำคัญทั้งๆที่เป็นเรื่องของส่วนรวมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงบประมาณเรื่องของอาสาสมัคร
ครับวันนี้ดีใจมากๆนะครับสำนักข่าวรวมกันเป็นหนึ่งนะครับทุ่มทุนกว่า12ล้านบาทระดมนะครับกว่าแสนกว่าคนนะครับเอาออกมาจัดการกับกก ต่อที่นะครับมีความ ไม่มีความชัดเจนกับประชาชนนะครับสนองนะครับโอดสนองเจตนารมณ์ของใครบางคนหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่รู้กรณีนะครับการเลือกตั้งนั้นนะครับจะให้เลือกตั้งเสร็จแล้วก็เอาหีบนะครับกลับไปเพื่อไปนับคะแนนอีกทีหนึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ให้นับ ที่คูหาการเลือกตั้งเลยนะครับสำนักงานข่าวนะครับรวมตัวกันตบมือ นะครับรวมตัวกันจะนะครับรายงานสดนะครับทุกจุดการเลือกตั้งนะครับเพื่อให้คะแนนการเลือกตั้งทุกนะครับ เขาเรียกว่าศูนย์การเลือกตั้งเนี่ยให้มาเป็นเรียลไทม์ที่สุดถ่ายทอดสดแล้วก็ประชาชนรู้ไปในวันนั้นนะครับภายใน1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงปิดเกมรู้เลยนะครับฉีกหน้ากกต.นะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าท่านเรียนอะไรมานะครับท่านเข้าใจอย่างไรมาหรือนะครับความยุติธรรมนะครับความเป็นกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยไม่รู้มันเป็นกรรมการตรงไหนนะครับเป็นสิ่งที่น่ารำคาญมาโดยตลอดนะครับความไม่ชัดเจนจึงทำให้นะครับประชาชนไม่ยอมท่านอีกแล้ว และสื่อก็ลงขันกันเพื่อที่จะนะครับทำให้มันถูกต้องทำให้มันชัดเจนทำให้มันเรียวไทม์จากนี้นะครับสะใจมากๆนะครับสะใจที่สุดสะใจที่สุดที่กกต.นะครับท่านจะได้ไม่ต้องบิดไม่ต้องเบือนไม่ต้องสไลด์หลบนะครับเอาคะแนนไปแอบนับแล้วเพิ่มพูนยอดได้ เนี่ยนะครับตบมือประชาชนชาวไทยเราช่วยกันครั้งนี้การเลือกตั้งครั้งนี้ประชาชนไปนะครับเลือกตั้งเสร็จปั๊บไปบล็อกที่คูหาให้นะครับกาให้แจ้งให้นับคะแนนกันตรงนั้นเลยมาครั้งนี้เอาคนดีเข้าสภาแก้ไขประเทศนำพาพวกเราเข้ามาสู่นะครับหนทางแห่งความสุข ตบมือให้กับทุกท่านด้วยที่ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งจึงทำให้คนไทยทั้งหมดนี้มีความสุขกันได้จริงๆและมีความชัดเจนเกิดขึ้นอ่ะขอบคุณมาก
ตอนไม่มีตำแหน่งพูดดีทุกคน ตอนมีตำแหน่งพูดไม่รู้เรื่องเป็นเพราะอะไร และที่พูดไว้ จำไว้ด้วยนะคนชื่อบุญยืนสิริธรรมเนี่ยพูดแล้วไม่ทำกูตามด่าทุกพรรคเลยบอกเลยและที่พูดไว้ จำไว้ด้วยนะคนพูดแล้วไม่ทำกูตามด่าทุกพรรคเลยบอกเลยขอบคุณนักการเมืองคือการปรับโครงสร้างไอ้ความเป็นธรรมเรื่องพลังงานเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าเราไม่โทษเอกชนนะ เราไม่โทษเอกชนเพราะว่า เอกชนเนี่ยเอาเปรียบเราไม่ได้ถ้านโยบายรัฐไม่เอื้อถูกไหมสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะถามนักการเมืองประชาชนอย่างเราที่เราเป็นนักการเมืองเนี่ยเราเป็นประชาชนเนี่ย ทุกคนมีความยากลำบากมากเมื่อราคาพลังงานขึ้นทั้งน้ำมันทั้งแก๊สทั้งไฟฟ้าถูกไหมคือเราลำบากมากค่าครองชีพก็แสนลำบากประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมย่าในขณะที่ธุรกิจพลังงานรวยพุงปิ้นนักการเมืองไม่สงสัยบ้างเลยเหรอ มันไม่สงสัยบ้างเลยเราว่าทำไมเขาถึงรวยทำไมเศรษฐกิจอื่นไอ้ธุรกิจอื่นมันไม่รวยใช่ไหมทำโรงไฟฟ้าไม่กี่ปีรวยมาเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลย ที่ไม่พูดเพราะมีประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าอันนี้เราถามนะที่ไม่พูดเพราะมีประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าอันนี้เราถามนะ เรื่องรถไฟฟ้านี่เหมือนกันเขาบอกว่าจะลดโลกร้อนเราก็เป็นคนดีต่อสู้เรื่องน้ำมันมาตั้งนานแม่งไม่ลดเลยเราก็เลยเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้า พอไปใช้รถไฟฟ้าแล้วเป็นไงล่ะ เราก็ต้องเปลี่ยนมิเตอร์ที่บ้านเราจาก15แอมป์เป็น30แอมป์ถูกไหมพอเปลี่ยนปุ๊บมันเอามิเตอร์อะไรนะดิจิตอลไปเปลี่ยนหมุนไฟกลับไม่ได้เลยไอ้ตรงที่มันลดได้เนี่ยเพราะว่าหม้อเก่ามันหมุนกลับไงตอนที่เราผลิตเยอะๆมันเปลี่ยนหม้อเลยนี่นโยบายกีดกันที่บอกว่าจะสนับสนุนโซลาร์เซลล์รู้ไหมว่ามันมีปัญหาอย่างนี้รู้บ้างไหมวันนี้มาพูดให้ฟัง และอีกเรื่องหนึ่งนะ รถไฟฟ้าเจอตัวเนี่ยใช้รถไฟฟ้า หาที่เติมยากอิบอายเลย ไฟฟ้าไม่ได้ขาดแคลนแต่ที่เติมขาดแคลนแล้วก็ไม่มีการกำกับดูแลทั้งสิ้นอยากจะรู้เรื่องรถไฟฟ้าใครกำกับ ทุกถ้าเป็นเราใช้นะเราโหลดแอปของ PEA มาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราก็ไปสังขละจะเดือดร้อนอะไรตรงนั้นเนี่ยมีเขื่อนใช่ไหม ปรากฏว่าพอไปเติมปุ๊บ มันเป็นของ EGAT คนละแอปเติมไม่ได้ครับ ถ้าไปเข้าของปตทก็ต้องเติมของปตทของอันนู้นอันนู้นคือสรุปสร้างความยากลำบากให้เราต้องโหลดแล้วโหลดแล้วเนี่ยคุณต้องเติมเงินเข้าไปทุกอัน สมมติว่ามันโหลด10 อันคุณต้องมีเงิน10,000ที่ใส่เข้าไปแทนที่จะมีแอปเดียวถูกไหม เนี่ยมันแก้ได้อยู่อย่างเราบอกว่าทุกอย่างนี่มันเกี่ยวกับนโยบายนโยบายคืออะไรคือแต่ก่อนเนี่ยเรามีบัตรทางด่วนมันมี M Pass Easy Pass นู้น Pass นี้ Pass ใช่ไหมคนเดียวมันต้องมีกี่บัตรพอด่าเขาให้ทำไมพอนโยบายเปลี่ยนทำไมมันมีบัตรเดียวผ่านได้ทุกอันล่ะ แล้วทำไมรถไฟฟ้าเนี่ยทำไมมันไม่ทำแอปเดียวเพราะว่าตอนที่เราไปเติมเนี่ยเราก็ต้องยิง QR code ถูกไหมมันก็แบ่งเงินกันไปทีมันจะสร้างความยากลำบากให้กูทำไม คือจริงๆต้องบอกว่า ไอ้ที่บอกสนับสนุนสนับสนุนโม้ทั้งนั้นล่ะจริงๆโม้ทั้งนั้นเพราะว่ารู้ไหมว่าสนับสนุนไปแล้ว คนที่ใช้มันยากลำบากขนาดไหน สาเหตุเพราะว่าตอนไม่มีตำแหน่งพูดดีทุกคนตอนมีตำแหน่งพูดไม่รู้เรื่องเป็นเพราะอะไร
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.